สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ของเราจะมานำเสนอสาระดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Ketnoi channel ด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เนื่องจากปัจจุบันมีปัจจัยหรือข้อจำกัดหลายอย่าง ที่ทำให้คนเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปเข้าวัด ทำบุญ ตักบาตร กับความเข้าใจผิดว่าการทำบุญต้องไปวัดเท่านั้น ต้องไปถวายปัจจัยต่างๆ หรือถวายสังฆทาน หลายคนคงมีคำถามในใจว่า ทำบุญอย่างไร ถึงจะถูกต้อง และได้ผลบุญมากที่สุด จนในบางครั้งก็เกิดความกังวลใจ หรือไม่สบายใจว่า การทำบุญไปนั้น ตนเองจะได้รับผลบุญหรือไม่ ผลบุญจะส่งถึงตัวเองหรือไม่ โดยความเป็นจริงแล้ว การทำบุญคือการให้ หรือการเป็นผู้ให้นั่นเองค่ะ โดยเราสามารถ ให้ความรัก ให้ความรู้ ให้โอกาส ให้ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การให้อภัย นั่นก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วค่ะ วันนี้ Ketnoi channel จึงจะมาแนะนำวิธีการทำบุญง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องไปถึงวัด แต่ได้บุญแน่นอน ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะคะ วิธีการทำบุญง่ายๆที่เราสามารถทำบุญได้ ได้แก่ หนึ่ง การสวดมนต์เพื่อให้จิตใจสงบ เพียงวันละหนึ่งบท ก็เพียงพอแล้วนะคะ อาจจะเป็นการสวดมนต์ง่ายๆ อย่างเช่น การแผ่เมตตา บทสวดอิติปิโส หรือพระคาถาชินบัญชร ก็ถือว่าเป็นการได้บุญแล้วนะคะ อย่าลืมแผ่เมตตาให้ตนเองด้วยนะคะ นี่ก็เป็นนับว่าเป็นบุญเช่นกันค่ะ สอง การนั่งสมาธิหรือทำสมาธิ เพียงวันละ สิบถึงสิบห้า นาที ใช้เวลาอยู่กับตนเอง พร้อมกับฝึกสมาธิ ฝึกจิตใจให้สงบนิ่งอยู่เสมอ สาม การรักษาศีลห้า การรักษาศีลแปด นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำกุศล โดยจะเป็นการช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจ ให้ตั้งมั่น มีสติอยู่ในความดีความงาม ไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ สี่ การทานเจ การทานมังสวิรัติ หรือการงดทานเนื้อสัตว์ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง วัน โดยบางคนอาจจะงดทานสัตว์เนื้อ ทุกวันพระ หรือวันเกิดของตัวเอง เพื่อช่วยลดการเบียดเบียนชีวิตของเพื่อนร่วมโลก นอกจากนี้จะได้บุญแล้ว สุขภาพของคุณก็ยังจะดีขึ้นด้วยนะคะ แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ให้งดทานสัตว์ใหญ่ อาทิ เนื้อวัว เนื้อหมูก็ได้เช่นกันค่ะ ห้า ให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะให้ความช่วยเหลือในแง่ของปัจจัยต่างๆ หรือแม้แต่การให้คำปรึกษา ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ ทั้งนี้ การให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ต้องไม่ทำให้ใครลำบากหรือเดือดร้อน รวมถึงตัวคุณเองด้วยนะคะ หก รู้จักการให้และการแบ่งปัน โดยการแบ่งปันไม่ได้หมายถึงแค่การแบ่งปันรูปแบบของเงินทอง แต่รวมถึงข้าวของเครื่องใช้อาหารต่างๆ หรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็สามารถนำไปบริจาคให้กับผู้อื่นได้ เจ็ด การถวายอาหารน้ำดื่มดอกไม้ หรือพวงมาลัย ให้แด่พระพุทธรูปที่บ้าน เนื่องจากพระพุทธรูปถือเป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทุกบ้านต้องมีไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่คนในบ้าน และอยู่อย่างกันร่มเย็นเป็นสุข และยังเป็นเครื่องช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้านอีกด้วย ดังนั้น ข้อนี้ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ แปด การดูแลบุพการีพ่อแม่พี่น้องตายาย ปู่ย่า ผู้เป็นพระในบ้านให้ดี ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญ ขาดข้อนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าคนในครอบครัวเราแล้ว เพียงดูแลท่าน เอาใจใส่ ไม่ทำให้ท่านเป็นทุกข์หรือเดือดร้อน มีเวลาว่างก็พาท่านไปทานข้าว ไปเที่ยว จงมีความกตัญญูกันเถิด ดังที่พระพุทธเจ้าเคยได้บอกไว้ว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทั้งหมดที่ได้เล่ามานั้น เป็นเพียงข้อที่อยากให้ทุกคนได้ทำกันนะคะ หากคุณได้ทำแล้ว คุณก็จะได้รับบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้ว่าวิธีการทำบุญจะมีอีกมากมายหลายวิธี แต่ในความเป็นจริงแล้ว การจะได้ผลบุญจากทำบุญนั้น ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเองว่า ขณะที่ทำบุญ จิตใจเรามีสติ ตั้งมั่น มุ่งมั่น และบริสุทธิ์ขนาดไหน หากเรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ รับรองว่าผลบุญที่ทำนั้น ต้องส่งผลถึงตัวเราเองแน่นอนค่ะ ทำบุญด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพื่อคอยแต่หวังผล แล้วบุญนั้นจะส่งบุญแก่ท่านไม่มากก็น้อยเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมมารับชมรับฟังกันในวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ